เจ๊มา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก Sunee Tower นะคะ และอยู่กับกิจกรรมนี้เลยค่ะ สั่งปุ๊บลุ้นรับรางวัลใหญ่ ครั้งที่ หก แล้วที่เราจับรางวัลกันในวันนี้นะคะ และตอนนี้เราจะเทคูปองที่ท่านนำมา ลุ้นโชคกับเรานะคะ มาเทคูปองเลย ต้องให้หนุ่มหล่อสองท่านนี้นะคะ ช่วยเทลงไปนี่ ทั้งหมดนี่เกือบประมาณ สองร้อย ใบกันเลยทีเดียวนะคะ เทกันสดๆตรงนี้เลยค่ะ บริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ นี่เลย วันนี้เราจะจับกันทั้งหมด ห้า รางวัลอ่าขอบคุณหนุ่มหล่อมากเลยทีเดียวนะคะ และก่อนที่เราจะจับรางวัลครั้งที่ หก กันในวันนี้ ต้องขอเรียนเชิญผู้ที่มอบรางวัลให้กับเราในวันนี้นะคะ คุณน้องกิรณา เรียนเชิญนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองนะคะ จับมาก่อน สี่ รางวัลและรางวัลของเราสี่รางวัลนี้ค่ะ จะเป็นรางวัล Point Sunee App ห้าร้อย บาท สี่ รางวัล จับมาเลย Point ของเรานี้นะคะ สามารถที่จะใช้มาซื้อของใน Sunee Supermarket และก็ Department Store ได้ในตึกสุนีของเรานี่ด้วย เปรียบเหมือนกับเงินสดกันเลยทีเดียวนะคะ สี่ รางวัล แหมเหมือนกับได้เงิน ห้าร้อย บาทเลยนะเนี่ย โชคดีมาก อ่าตอนนี้ สี่รางวัลครบเรียบร้อยแล้วนะคะกล้องเราซูมเข้ามาเลย ท่านแรกค่ะ ท่านแรกที่ได้รับรางวัลของเราในครั้งนี้ค่ะ คือคุณ มาลินีดวงแก้ว จากออกสูตรออกสูตรอะไรหนอ <laughs> แผนกอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยโทรหานะคะ นี่ท่านแรกของเรานะคะ ผู้โชคดีค่ะ ได้รางวัล Point App ห้าร้อย บาท ท่านแรกค่ะ ท่านที่สองนะคะ ท่านที่สอง ได้แก่คุณ สุประภา ทาประจง เค พี พี จะซื้อ ได้ Point App ห้าร้อย บาทอีกหนึ่งรางวัล สองท่านแล้วนะคะ และท่านที่สามค่ะ ได้แก่คุณพรพิษอบสุขจากแผนกวางแผน <laughs> แผนกวางแผนนะคะ นี่จาก เค พี พี ใช่ไหมคะท่านนี้โอเค นี่ห้าร้อยบาท Point App เอาไปเลยหนึ่งรางวัล และรางวัลสุดท้ายค่ะ คุณอุดมศักดิ์ไหมทองจากไก่สด ห้าร้อย บาทอีกหนึ่งรางวัล เป็น point จาก Sunee App นะคะ ใช้ช้อปปิ้งได้เลยที่ตึก Sunee Tower ค่ะ เอาละสี่ท่านเรียบร้อยไปแล้ว และรางวัลใหญ่ของเราในวันนี้ใหญ่จริงๆ คือรางวัลตู้เย็นหนึ่งรางวัล และผู้โชคดีท่านนั้นจะเป็นใครนั้นอยู่ที่มือของ คุณน้องกิรณา <laughs> คุณน้องกดดันคุณน้องกดดันมากเลยตอนนี้ <laughs> และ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  มีการแอบมองบ้างเล็กน้อยไม่เล็กน้อยนะมองเลย <laughs> ซ้ำไหมคะมีซ้ำไหมคะ ซ้ำไหม <laughs> และผู้โชคดีที่รับรางวัลใหญ่ของเรานะคะตู้เย็นหนึ่งรางวัลกับการจับรางวัลครั้งที่หกนี้นั่นก็คือ เอ้า ว้าวไม่ซ้ำและเคยได้รางวัลมาแล้วคนนี้หมานสุดสุด คุณ ซ้ำหรือเปล่าเหมือนจะซ้ำนะ ขอดูหน่อย
คุณ ซ้ำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนคุ้นเหมือนคุ้นหน้าคุ้นตา
คุณลายมือไหม
คุ้นชื่ออ่าโอ้ ไม่ซ้ำในครั้งนี้แต่ซ้ำในครั้งก่อนแต่ก็โชคดีมากเลยคุณบุญนาควักสังจากอนามัยไก่สดโอ้ โชคดีมากเหมือนแต่ก่อนคุณบุญนาคจะเคยได้กระทะไฟฟ้านะคะรอบนี้ได้ตู้เย็นหนึ่งรางวัล ยินดีด้วยนะขอขอบคุณคุณน้องกฤณามากเลยนะคะที่มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีของเราในครั้งนี้นะคะโอกาสหน้านะคะยืมตัวใหม่นะคะขอตัวใหม่อีกรอบหนึ่งยินดีกับทั้งห้าท่านนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะโทรไปหาท่านรับโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวจะเอารางวัลไปมอบให้ที่ทำงานเลยขอให้ทุกคนโชคดีกับการซื้อของของสุนีซูเปอร์มาร์เก็ตของเราในครั้งนี้นะคะอยากได้รางวัลแบบนี้ต้องสั่งปุ๊บลุ้นรับรางวัลใหญ่ กับสุนีซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ